เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน สถานการณ์ยังไม่น่าไว้วางใจ เพราะถึงคุณจะมีรายรับเข้ามามาก แต่รายจ่ายก็มากมายเช่นเดียวกัน เรื่องของการงาน ดวงการงานของคุณเริ่มดีขึ้นและดีขึ้นเรื่อยๆ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในไม่ช้า ขอให้คุณตั้งใจและอดทนไว้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักรักสดชื่น ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง และไม่มีอะไรมาทำลายความสัมพันธ์ของคุณได้ คนโสดพรหมลิขิตทำงานแล้วคุณจะมีโอกาสได้รู้จักกับคนใหม่ๆ ซึ่งจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในอนาคต สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงินยังสามารถประคับประคองค่าใช้จ่ายต่างๆไปได้ แต่คิดจะลงทุนควรลงทุนในเรื่องที่มีความเสี่ยงต่ำจะดีมากๆ เรื่องของการงาน การงานของคุณกลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในที่ทำงาน จะหยิบจะจับจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักไม่ได้สวีทหวาน ไม่ได้สวีทหวานใส่กันตลอดเวลาแต่มองตาก็เข้าใจกันแล้ว ส่วนคนโสดระยะนี้มีคนน่าสนใจเข้ามาพูดคุยและทำความรู้จัก สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน การเงินของคุณในช่วงนี้จะทำมาหากินอะไรก็ไปได้สวย การเงินดี การงานดียิ่งรวยมากขึ้น เรื่องของการงานดวงชะตาของคุณกำลังพุ่งทะยานขึ้นสุดขีด ทุกอย่างที่คุณลงมือทำก็จะประสบความสำเร็จง่ายดาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักบรรยากาศยังอบอวลไปด้วยความรัก จะมองไปทางไหนจะทำอะไรโลกสดใสเป็นสีชมพู ส่วนคนโสดสวรรค์เปิดทางให้คุณแล้วคุณได้เจอและพบกับใครที่น่าสนใจมากๆ กับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากก็จะมีโชคลาภแบบไม่คาดคิดมาก่อน เรื่องของการงานไม่มีอะไรในชีวิตที่ทำไม่ได้จะได้มาง่ายๆ คุณไม่ลงมือทำและพยายามไม่มีหรอก ลองลุยกันสักตั้งรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์รักมั่นคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง วันแรกที่รักกันยังไงก็ยังรักกันเหมือนเดิม ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบปะพูดคุยกับใครสักคนที่ทำให้หัวใจของคุณหวั่นไหว สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงินรายจ่ายรายได้เข้ามาแบบไม่ขาดสาย แต่ช่วงนี้ควรระวังเรื่องค่าใช้จ่าย เพราะจะโดนเอารัดเอาเปรียบ เรื่องของการงาน การงานของคุณมั่นคง หน้าที่การงานของคุณในตอนนี้ จะหยิบจะจับอะไรตอนนี้ ทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จเกินความคาดหมาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คบหากันเป็นผู้ใหญ่ต่างฝ่ายต่างจริงใจและให้ความสัมพันธ์กันมาก แต่หากอยากจะดูแลความรักให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ส่วนคนโสดเมื่อถึงเวลาที่ใช่ความรักของคุณก็จะมาเองสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงินคนเกิดวันศุกร์จะเหนื่อยเรื่องของการงาน เมื่อเห็นค่าตอบแทนที่ได้รับแล้ว ก็ทำให้คุณหายเหนื่อย เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการงานของคุณอย่างมาก โดยเฉพาะ โดยเฉพาะเรื่องของเพื่อนและบริวาร ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักคอยประคับประคองความรักไปเรื่อยๆ ส่วนคนโสด ในหัวมีแต่เรื่องงานเต็มไปหมด เรื่องของความรักพักเอาไว้ก่อน สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงินช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเงินทอง ก็ดีทั้งหมด ไม่ว่าจะทำงานประจำหรือจะลงทุนอะไรก็ได้ผลตอบแทนคุ้มค่า เรื่องของการงานแม้ว่าคุณจะมีปัญหาบางอย่าง อย่ากังวล เพราะปัญหาที่ทำมีทางออก แต่ลึกๆแล้วคุณก็ยังมีภาระและความลำบากใจที่ไม่สามารถพูดออกมาได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรัก ความรักความผูกพันมั่นคงยืนยาว ถ้าต้องอาศัยคำพูด ใจร่มๆบางเรื่องยอมกันไปก็ยอมกันได้ ส่วนคนโสดตอนนี้โสดดีกว่า เพราะถ้ามีคู่และปวดใจจะมีไปทำไม ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ